โอ้ย
Ford and Ferrari ใช่ไหม
กดไปนิดมือนุ่มเชียว
ง่าย
มือนุ่มเลย
สวัสดีคร
สวัสดีครัับร่วมกิจ
บร่วมกิจโฮมเฮ้
ทายภาพยนตร์จากอิโมจิ โอเคพร้อมนะคะ
ครับ
สามสองหนึ่ง
Star Wars ป่ะ
ถูกต้องค่ะ
โอ้ยสุดยอด
วันนี้เขามา น้องอ้ำหนึ่งคะแนนนะ ข้อต่อไปนะคะ
The Lord of the Ring
อื
ถูกต้องครับ
ม
กอลัมกอลัม ของรักของข้าคือแหวน
ของรักของข้า
โอเค
แหวนต้องเป็นของข้า
Jurassic Park
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย
นี่ไม่ค่อยได้อะ
โอ้ยไม่โบไม่ไผ่ไม่กินไข่แล้วเว้ยวันนี้
โอเคข้อต่อไปค่ะ
อุ๊ย ฮะ
เพื่อนสนิท
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
หลานมาก
ถูกต้องค่ะ
อ่ะ
เฮ้ย
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เอาเรื่องเอาเรื่อง
พร้อมนะคะข้อต่อไปค่ะ
แจ๋วเหรอ
ถูกต้องค่ะ
โอ้ยอย่างเก่า
เก่า
แจ๋วอะไรวะ
เอา
แจ๋วคืออะไร
แหม
แหม
อ่ะ
แหมแม่แฟนคลับพจน์อานนท์
เรื่องมันเกี่ยวกับประมาณว่าเป็นแบบว่าสาวใช้สี่คนที่มาแบบจากต่างจังหวัดอีสานอะไรเงี้ยครับแล้วมาเป็นคนรับใช้แล้วก็แบบว่า
ไป อ่า โจ แล้วก็ไปโบ
ไปพัวพันกับพวก
แก๊ง
นักสืบเขาเลยจ้างให้แบบว่าสี่คนนี้ไปปลอมตัวเพราะว่ามันเนียนกว่าคนอื่นอะไรเงี้ย
อ
มันจะเป็นืเบนซ์พรชิตา
ม
ใช่เป็นพอยสตาร์
เบนซ์พรชิตา
แล้วก็มีโอปอล์กนิสลาด้วย
อ่าโอปอล์กนิสลาฮะ
โอเคข้อต่อไปนะคะ
เอ้ย
เอ๊ะใครใครใคร
เอาเรื่อง
พี่แมทพี่แมท
ใครก็ตอบได้อันนี้
ATM เออรักเออเรอ
เออ
เอ๊ะอันนี้ง่าย
กดไปนิดมือนุ่มเชียว มือนุ่มเลย
ดีนะพี่ไม่มีสั่นเบามือนะถ้ากดไปเต็มๆนี่
โอเคพร้อมค่ะ
13เกมสยอง
เฮ้ย
ถูกต้องค่ะ มันง่ายไปเหรอพี่แมท
ฮะ
มันง่ายไปเหรอคะ
ก็เลข13มาแล้วก็เล่นเกมแล้วก็แบบว่านึกน้อยวงพลูพี่น้อยวงพลู
พี่นายโอ้โห
มา
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ
ข้อ ข้อต่อไป
คิงคอง
พี่ซันค่ะ
คิงคอง
ถูกต้องค่ะ โอเคข้อ9นะคะต่อไป น้องอ้ำ
แจ็คสเปโร่
ผิด
เฮ้ย
เอ้า
ค่ะ
Pirates of the Caribbean
ถูกต้องค่ะ
ไปจำแต่ชื่อตัวละครเนี่ย
อันนั้นชื่อตัวละคร
เออเออ
ข้อต่อไปค่ะ
โอ้ย โอ้ย
ต้อง replay วะเนี่ยต้อง replay วะ
ใครได้อ่ะ
ใครใครได้
ใครอ่ะ
น้องอ้ำน้องอ้ำ
ใครได้อ้ำได้นะ
อ๋อโอเคดินจาเต่า
ถูกต้องค่ะ
โอเค
โอเคข้อที่11ค่ะ
โอ้ย กดไปก่อนแล้วจำ <laughs> กดไปก่อนแล้ว เผลอกดด้วยยังนึกไม่ออกเลย
ฟาวฟาว
ใครตอบได้กดเลยค่ะ
ใช่ไม่ใช่เว้ย
อะ
Ghost Rider
ผิดค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่โคไลเดอร์ต้องมีแบบ
เฮ้ย
ต้องมีมอเตอร์ไซค์
ลูกไฟ มีมอไฟแล้วไฟด้วย อะไรแหละ
ผิดค่ะผิดค่ะแต่ว่าอยู่ในวงจรนี่แหละอยู่ในวงจรฮีโร่
เอา
ไม่ไม่จริงๆมันตรงตัวมากเลยนะคะ
อยู่ใน DC หรือ MCU อ่ะ
เดดพูล
ถูกต้องค่ะ
เอ้ย
กำลังนึกอยู่
อ๋อพู
ใช่ตรงตัวมากก็เดทแล้วก็
พูคืออะไรอ่ะ
ภู
ภู
ลูกภูอ่ะ
อ่าลูกครัว
อ๋อมันคือลูกพูเหรอ
เราตอบไปไม่รู้ เราตอบไปไม่รู้
ก็งงอยู่ไอ้ลูกอันนี้มันคืออะไร
โอเคข้อต่อไปนะคะ
โอ้โหโอ้ตรงตัวเลยพี่จัน
ตรงตัวพี่จัน
โจ๊กเกอร์
ถูกต้องค่ะ ข้อที่13ค่ะข้อต่อไป
อุ๊ยหนังแข่งรถด้วย เออต่อแล้วเจ้า
อ๋อ คุณช้าคุณช้า
Ford and Ferrari ใช่ไหม Ford and Ferrari ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
Fast and Furious
ถูกต้องค่ะ
มีเก้า อ๋อ
โอเคข้อที่14ค่ะ
Squid Game
ถูกต้องค่ะ ตรงตัว ข้อสุดท้ายของเกมนี้แล้วนะคะ
โอ้ยากเยอะอะไรวะเนี่ย
บ้านเช่าอะไรสักอย่าง
บ้านเช่าสยองขวัญ
ผิดค่ะ
เออ
ลัดดาแลนด์
ผิดค่ะ
เฮ้ยมันกดได้ที เดียวเปล่า
Home Sweet Home
ผิดค่ะ บ้านเช่าถูกแล้วใช่ไหมบ้านเช่าถูกแล้วสามพยางค์
บ้านเช่า
มาเจ้าผีสิงเหรอครับ
ผิดค่ะ
ไม่ใช่เหรอ อะไรวะเนี่ยเรื่องอะไรวะเนี่ย
ลัทธิบ้านเช่า
ผิดค่ะ
บ้านเช่าลัทธิ
ไม่ อะไรวะเนี่ย
เออ
บ้านเช่า
มันนี้มีรัก
ไม่ใช่
ผมไปซะน่ารักเลย
รัก
ขี้เกียจเงียบกันเอาซะหน่อย
บันเช่าบูชายัน
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ ที่เวียเล่นหรือเปล่า
ใช่ใช่โอเคหมดแล้วค่ะ15ข้อ
เอาเรื่อง
อันดับที่หนึ่งนะคะ พี่แมทค่ะ5คะแนน
อืม
ที่สองนะคะพี่ซัน4คะแนนค่ะ
อืมไม่น่าเชื่อมามืดมามืด
แรกแรกแรกๆปล่อยไปก่อน
มามืดมามืด
แล้วก็ส่วนพี่เล้งกับน้องอ้ำนะคะ3คะแนนเท่ากันค่ะ เป็นไงบ้างคะยากขึ้นหรือว่าง่ายกว่าเดิม
บางอันนึกนานบางอันนึกนานหน่อยเพราะว่าแบบว่าเอ๊ะมันจะตรงตัวหรือว่ามัน
ง่ายง่ายว่าไง
โอเค
กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับด้านล่างนี้นะครับขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ
ขายไม้นะฮะ ยังขายไม้อยู่ครับ